นี่มันลงเล่นน้ำบักเลี้ยวหน่อยๆ บักเลี้ยวยังนั่งตักอยู่ นี่มันลงเล่นน้ำก็ไอ้อาก็ไอ้หญิง เขาบอกมีกระดาษบ่ไม่เอากระดาษที่ช่วยมีบ่
มี
อ้าวอาจารย์นี่เอาถ้วยมาให้ถ้วยซีอิ๊วดำอ่ะ เดี๋ยวจะของกระจิ้มกับบ่แม่นเอาไปนี่นี่ของกระจิ้มกับหมักนิ้วก็ได้จ้ะหมักลิ้วก็ได้จ้ะ
หมูหันหมูหันหาดคูเดื่อ
พ่อซะก่อนจังเท่
แซ่บอยู่เร็ว แซ่บบ่ แซ่บบ่ หมูหันร้านเจนหมูหัน
ต้มยำหยังนี่ห่อเท่าใดล่ะ
150
ปลานี่เด้อแต่สะนี่เด้อ
ปะสะแต่สนาที300ได้อยู่มั้งเดี๋ยวแต่ขนาดโต
คือบ่จุดใส่เฮ้จุดใส่ บอลเนี่ยใส่
มันยังห่อนอยู่ใส่หน่อยสักก่อน ที่เดือดปวดกินยากอันนี้เขาก็เฮ็ดมาสุกแล้ว
ไอ้บ่แซ่บอยู่บ่ หมูหัน ไม่เขียวหยำ
ว่ามีสาวหนังเขาปานนั้นแล้ว
เนื้อมันกินได้อยู่เฮ้ยพี่กระดาษให้เพิ่นแน่ๆ
ไม่กระดาษ
ด้วย เอาเป็นผืนเป็นอันนี้ได้ละนะเอาอันแบ่งออกในที่ละ เอา
มันได้พัดไป มันเสร็จละ
บ่ได้เอาของเฮานั่นเด้เขาก็ให้